ประกาศอนุมัติอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะซึ่งในส่วนของเฟสนี้เรียกว่าเฟส หนึ่งจุดห้า นะคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสรัฐบาลได้มีการอนุมัติในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและเป็นการสนับสนุนให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการไม่ใช่การเพิ่มวงเงินหรือว่าการจ่ายเงินเป็นรายวันให้กับพี่น้องประชาชนแต่เป็นการเพิ่มวงเงินในการจูงใจพี่น้องประชาชนในกลุ่มร้านค้าในการเข้าร่วมโครงการแล้วก็เพิ่มยอดขายให้มากขึ้นค่ะซึ่งรายละเอียดในการเพิ่มวงเงินสำหรับร้านค้านะคะก็จะมีเงื่อนไขร้านค้าขนาดเล็กที่เข้าร่วมโครงการจะต้องผ่านการอบรมเพื่อเพิ่มทักษะในด้านการขายในระบบดิจิทัลและก็การขายออนไลน์ตามที่ทางรัฐบาลได้มีการกำหนดและสองค่ะจำนวนเงินที่ได้รับก็คือร้านค้าจะได้รับเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลเพิ่มเติมเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากยอดขายของโครงการคนละครึ่งพลัสสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาทต่อร้านค้านะคะแล้วก็วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือเพื่อจูงใจส่งเสริมให้ร้านค้ารายย่อยแล้วก็พัฒนาทักษะในด้านการขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็ใช้ เอ ไอ เพิ่มยอดขายมากขึ้นค่ะแล้วก็ช่วงเวลาคาดว่าจะเริ่มโอนแล้วก็สนับสนุนในส่วนของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็โครงการจะดำเนินไปถึงที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนี่คือโครงการดีๆที่ทางรัฐบาลมีการอนุมัติออกมาแล้วนะคะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ